สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะคะพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด By ดาเองค่ะวันนี้นะคะน้องดาจะพารีวิวรถด้านข้างนี้นะคะคือตัวรุ่นสี่ประตูที่ขายดีที่สุดนะคะในท้องตลาดเลยนะคะคือตัวรุ่น XLT นะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะราคาจัดจำหน่ายนะของของเขานะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะแต่ตอนนี้นะคะน้องดามีโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะคะที่เป็นตัวรุ่น XLT สี่ประตูนะคะ หนึ่งแสน บาทลดไปเลยนะคะลูกค้าแล้วก็ตอนนี้นะคะตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะแรงม้าของเขาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันนะคะว่าวันนี้น้องดาตกแต่งรถคันนี้มีอะไรให้ชมบ้างค่ะเริ่มเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะของคันนี้นะคะก็จะเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นทรงตัว Raptor ทรง วี หก นะคะอันนี้ก็จะเป็น ฟอร์ด สีดำตัดกับขอบสีแดงนะคะแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับตัวไฟนะคะ แอล อี ดี ด้านหลังแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะไฟสองหน้ากระจังสามจุดค่ะตัวนี้เพื่อความเพิ่มความสว่างนะคะแล้วก็ให้รถดูสวยด้วยนะคะแล้วก็รุ่นนี้นะคะ XLT เรานะคะก็จะมีในส่วนของตัวไฟนะคะตัวนี้นะคะที่เป็น Daytime มาให้แล้วนะคะไฟ C-Cam ตัวนี้เพิ่มความสว่างกลางคืนวิ่งกลางคืนสว่างมากๆเลยนะคะแต่ก็ลดการเขาเรียกว่าลดการปะทะของรถรถที่สวนมานะคะเนี่ยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ดีมากๆนะคะมาพร้อมกับตัวตัวครอบไฟหน้านะคะตัวนี้ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะครบถ้วนเลยนะคะในส่วนของตัวด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะมาให้แล้วนะคะกับตัวรุ่นนี้นะคะเป็นแบบนี้เลยตัดด้วยกับสีโครเมียมแบบนี้ค่ะ ฝากระโปรงก็จะออกแบบดีไซน์ที่เป็นแบบว่าลู่ลมนะคะเพื่อให้ เกี่ยวกับการวิ่งของตัวรถนะคะได้ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวน้องดาเปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะคันนี้พอคันนี้นะคะก็ ฝากระโปรงเราจะอยู่ทางด้านผู้โดยสารนะคะของคันนี้นะคะเนี่ยเวลาที่เราเปิดฝากระโปรงนะคะจริงๆรุ่นของตัวรถเนี่ยเขายังไม่ได้มีในส่วนของตัวโช้คให้นะคะแต่คันนี้นะคะน้องดาติดตั้งในส่วนของตัวโช้คหน้าให้กับลูกค้าแบบนี้ด้วยนะคะพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะคะที่น้องดาแจ้งไปคือเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรข้อดีของเขาคือเขาในส่วนประหยัดในส่วนของตัว ภาษีต่อปีนะคะในการที่จ่ายนะคะของตัวรถตัวสี่ประตูนะคะแบบนี้เลย ค่ะเดี๋ยวมาชมกันต่อในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถนะคะ ด้านข้างมาพร้อมกับคิ้วล้อขนาด หก นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบหมุด แต่ด้านในเรายึดเจาะกับตัวนี้ตัวยึดแหนบนะคะ คือเราไม่ได้เจาะตัวรถแต่อย่างใดนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กแบบนี้เลยเท่ๆ ลายดอกไม้ลายยอดนิยมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางตัวใหม่นะคะ ที่เป็นลายดอกยางที่สวยมากๆ เช่นกันค่ะ ตัวนี้จะแตกต่างจากลายของตัวยางมอนเตอร์นะคะ แต่เป็นยาง เอ ที เช่นกันนะคะ ตัวนี้ ไฟด้านข้างแจ้งว่ารุ่นนี้นะคะ คือตัวรุ่น XLT เพราะว่าตัวด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็ระบบอ่ะปรับอัตโนมัติ แล้วก็พับเก็บแบบอัตโนมัติด้วยนะคะ ที่สำคัญรุ่นนี้ของเรานะคะ เรามีในส่วนของตัวไฟหน้าแบบออโต้แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนออโต้มาให้แล้วด้วยค่ะ ด้านข้างแจ้งว่ารุ่นนี้เป็นตัวรุ่นเทอร์โบนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวค่ะ มาพร้อมกับสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ติดตั้งให้นะคะ ก็จะ ตัดด้วยกับขอบสีแดงที่เป็น Wildtrak นะคะ ตัวนี้รองป้องกันรอยขีดข่วนค่ะ ตัวนี้เราก็ติดตั้งให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ เรื่องฟิล์มเราติดเป็นเซรามิกให้รับประกันให้ถึง สิบ ปีนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดการเสียหายนะคะ จากตัวตัวฟิล์มเองน้องดารับประกันให้ถึง สิบ ปีเลยนะคะ กันศาสตร์บานหน้านะคะ แล้วก็บานผู้โดยสารติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะราวหลังคาด้านบนนะคะ ติดตั้งเป็นทรงสปอร์ตสีดำล้วนค่ะ ให้รถออกมาเนี่ยแต่งออกมาแล้วดูลงตัวมากๆนะคะ ด้านหลังผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้ของเรานะคะ เบาะรุ่นนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะกำมะหยี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะนั่งได้สามแถวนะคะ แล้วก็มีตัวรองรับ ไอโซฟิก มาให้ลูกค้านะคะสำหรับเด็กเรียบร้อย แล้วก็แอร์แยกด้านหลังให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ตัวนี้ ถัดมาค่ะในส่วนของตัวโซนด้านหลังนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งในส่วนของตัว roll bar เหล็กของ Outlander ทรง จี ที ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นทรงที่ยอดนิยมมากๆเลยนะคะ สามารถมัดสัมภาระนะคะ ใช้งานได้จริงแล้วก็ไม่ขึ้นสนิมด้วย อันนี้คือข้อดีที่เราติดตั้งให้กับลูกค้า แล้วก็ไม่ต้องยึดเจาะกับตัวรถแล้วด้วยนะคะครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้เราก็ครอบให้นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้รถดูดุเพิ่มเติมขึ้นนะคะ แบบนี้เลย ด้านท้ายจะมีในส่วนของตัวบันไดที่เหยียบด้านข้างนะคะ เพื่อที่จะปีนขึ้นเหยียบสัมภาระนะคะ ด้านหลังของตัวรถเนี่ยได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยลูกค้าชมกันว่า ฟอร์ดออกมาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ ไฟท้ายมาพร้อมกับตัวไฟท้ายดีไซน์ใหม่แล้วก็ตัวครอบไฟท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวแผงด้านหลังเนี่ยก็จะมีในตัวของตัวโลโก้ ฟอร์ดนะคะ ที่เมนกล้องมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะ pop up ขึ้นที่หน้าจอกลางนะคะ ของตัวรถเลยนะคะ เวลาลูกค้าถอยหลัง แล้วก็ตัวนี้นะคะอะคริลิก ตรงจริงอะรถเรานะคะเป็นคำว่า Ranger จะบุ๋มลงไปแล้วติดคำว่าอะคริลิกที่ให้มันนูนออกมาเป็นคำว่า Ranger แบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะในส่วนของตัวโช้คนะคะ เราก็เป็นในส่วนของตัวนี้นะคะ ด้านหลังพื้นกระบะ liner ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็เรียบที่ลูกค้าเห็นนะคะ ก็คือค่อนข้างจะเรียบนั่งสบายเราไม่เจ็บก้นด้วยนะคะไม้บรรทัดมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แบบนี้เลย แจ้งว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น XLT แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ภายในของตัวรถ แต่ก่อนที่จะไปรุ่นนี้ของเราเรามี smart keyless มาให้แล้วนะคะกุญแจถ้าอยู่ในตัวรถของเรา เราสามารถล้วงเปิดรถได้เลย หรือว่ากดคลายล็อกรถได้เลยด้วยนิ้วนะคะ แบบนี้เลย ภายในด้านหน้าค่ะมาชมกัน ด้านหน้าเนี่ยเราบุหนังมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ของตัวกระจกนะคะต่างๆอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นออโต้ที่เราแจ้งไปว่าเวลาที่ฟ้ามืดนะคะ ไฟก็จะสว่างให้อัตโนมัติ เวลาที่ฟ้าสว่างไฟก็จะดับให้อัตโนมัติ อันนี้ดีมากๆค่ะ มาพร้อมกับระบบ Push Start นะคะ ตัวนี้มีมาให้แล้ว หน้าจอนะคะเป็นดิจิตอลค่ะ ขนาด แปด นิ้ว ตัวนี้นะคะก็จะแสดงผลนะคะ ไม่ว่าจะในส่วนของตัวเกียร์น้ำมันนะคะ เลขไมล์เราสามารถปรับเป็นตัวจับที่ว่าเลขไมล์ในระยะที่เราวิ่งได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว cruise control ให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับตัวระบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก ระบบ อี บี ดี กระจายแรงเบรก แล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของตัว ROM ป้องกันการพลิกคว่ำเข้ามาให้แล้วด้วยนะคะ พร้อมกับตัวหน้าจอกลางขนาด สิบ นิ้วจ้ะ ตัวนี้รองรับกับ Apple CarPlay Android Auto ระบบ Ford Pass ตัวนี้นะคะก็จะรองรับ Sync สี่ โฟร์ เอ ด้วยนะคะ ตัวนี้มีแท่นชาร์จไร้สายมาให้แล้วด้วยค่ะ ลูกค้าพร้อมกับ Type A Type C เป็น ยู เอส บี แบบนี้เลยนะคะ หัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ หก เกียร์นะคะ แบบนี้เลย ครบถ้วนเลยค่ะอ่าภายในก็จะดูหรูหรา คอนโซลดูหรูหรา เพราะว่ารุ่น XLT เราจะตัดด้วยกับภายในที่เป็นขอบที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจนะคะออกรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นแคปที่น้องดาขายดีอยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่ตอนนี้ลูกค้าก็ติดต่อเข้ามาซื้อรถกับตัวสี่ประตูน้องดาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องดาก็มีโปรโมชั่นส่วนลดให้ หนึ่งแสน บาทให้กับลูกค้าเหมือนกันนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจลูกค้าสามารถอ่า add ไลน์ลาด้านล่างนี้นะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ หรือว่าเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะเคสจะเป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนานะคะ หรือว่ารับเหมาก่อสร้างหรือต่างๆเนี้ยนะคะ เราสามารถออกรถได้นะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถมาจองนะคะ ที่ออนไลน์เข้าบัญชีบริษัท แล้วก็น้องดามีทีมไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่หน้าบ้านลูกค้าเลย แล้วน้องดาก็จะตกแต่งรถรถหล่อๆแบบนี้ส่งให้กับลูกค้านะคะ ถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ก่อนที่จะไปอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้กับดากดแจ้งเตือนให้เพื่อเป็นกำลังใจกับในการรีวิวรถให้กับลูกค้าดูทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ รถคันนี้ก็ดูหล่อและดูเท่ดูครบมากๆเลยเตรียมส่งรถให้พรุ่งนี้นะคะ กับลูกค้านะคะที่โคราชนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะรีวิวรถคันไหนค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ